ถ้าไปมองกันที่เรื่องไทยบ้างล่ะ เรามองแต่เรื่องต่างประเทศ ถ้ามองเรื่องไทยเนี่ยมันมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ประมาณคืนวันพุธอ่ะ นะครับ ผมขออภัยด้วยนะฮะลืมเล่าไปเลยนะฮะแต่ว่าก็เอากลับมาเล่าก็ยังไม่สายนะฮะ สัญญาณทางเศรษฐกิจไทยหลาย ๆ ตัวดีขึ้นมานะครับ ภาพรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นพวก private consumption index private investment index ดูมีแววขยับตัวขึ้น อันนี้ในแง่ของฝั่งอุปสงค์ นะครับมันดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในแง่ของฝั่งอุปทานนะฮะภาพการผลิตนะครับ พวก MPI Manufacturing Product Index ปรับเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ พวก Service Production Index ปรับเพิ่มขึ้น สินค้าเกษตรปรับเพิ่มขึ้น คือดูทรงแล้วมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ Index มันก็มีการปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง คือใครดูภาพนี้ก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยโดยองค์รวมแล้วอ่ะมันดีขึ้นในเดือนมิถุนายน นะครับ ไปแกะข้างในเนี่ยสิ่งที่ชอบนะครับก็คือรายได้ภาคเกษตรที่ดีขึ้นครับ Nominal Farm Income Agriculture นะครับ Production ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ Real Farm Income โดยภาพรวมแล้วเป็นขาขึ้น อันนี้ก็แปลว่ารายได้ภาคเกษตรดี เพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นอะไร เทคนิคง่ายๆ ก็เล่นกับคนที่พึ่งพารายได้จากต่างจังหวัดเยอะๆนะครับ พวก global ก็จะดี นะครับ พวกค้าปลีกต่างจังหวัดTNP อะไรก็แล้วอย่างมันก็จะดีนะครับ หรือแม้กระทั่งพวก consumer finance เวลา non farm income เอาเวลา farm income อย่างนี้ดีนะฮะ พวก consumer finance ก็จะดีครับ พวกสินเชื่อที่มีหลักประกัน มันจะดีมากเพราะว่าหนี้เสียมันจะลดลงแล้วมันก็จะเกิดการหมุนเงินนะครับ บรรดาเกษตรกรก็อาจจะมาไถ่ถอนเอารถคืนกลับไป แต่เดี๋ยวสักพักนึงก็เชื่อดิ เดี๋ยวเขาก็เอารถกลับมา มันก็จะมีการหมุนเวียนกันยอดสินเชื่อมันจะโตขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณดีครับ farm income มันโตนะครับ ถ้าจะ farm income โตเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับ ดัชนีภาคอุตสาหกรรมเนี่ยดีขึ้น ในหลาย ๆ หมวดนะฮะ MPI โดยภาพรวมแล้วมันเลยดีขึ้น มันอาจจะมีการแย่ลงมาหน่อยนะครับ เช่นพวก rubber พลาสติกอะไรเงี้ย IC Semiconductor อะไรเงี้ย มันอาจจะมีแย่ลงมาหน่อย แต่ว่าถ้าเราไปดูพวก automotive นะฮะ ดีขึ้นมาเกือบทุกหมวดเลยนะแปลว่ายอดขายรถอะไรทุกอย่างยังกระตุ้นได้ดีอยู่นะฮะ ทุกอย่างมันในแง่ของภาคอุตสาหกรรมแล้วผลผลิตดูโอเคขึ้นก็แปลว่าเศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นนะฮะ บรรดาผู้ผลิตก็ผลิตกันเยอะต่อ ปริมาณการใช้ไฟของภาคอุตสาหกรรมก็ขยับเพิ่มขึ้นนะครับ กลับมาอยู่ในอัตราที่ดีกว่าตอนสมัยโควิดแล้วนะฮะ ก่อนโควิดอีกนะฮะ และอะไรอีกที่ดีขึ้นสัญญาณของพวกภาค service นะฮะดีขึ้นมาก็ตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็น Service Production Index นะครับ Market Service ที่ไม่นับรวมทองอะไรก็ดีหมด ยอดเข้าจองที่พักยอดเรื่องของการใช้รถเช่านะครับทุกๆอย่างดีขึ้นมาหมดเลย ก็สอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ดีขึ้นจำนวนนักท่องเที่ยวในเดือนมิถุนายนดีขึ้นมาขนาดไหน จากโดดขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมนะครับ 500,000 นะครับเป็นเท่าตัวจากเดือนก่อนหน้าใช่ปะกลายเป็นมาเป็นตอนนี้เป็น 760,000 แล้วนะครับขึ้นมาอีก 50% จำนวนนักท่องเที่ยวก็กำลังเร่งตัวเป็น exponential เลยนะกำลังมาอย่างนะ กระฉูดทะลุประหลอดนะฮะ นะครับอ่ะไปดูรูปถัดไป อะไรอีกที่ดีอีกนะฮะสัญญาณเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็จำนวนนักท่องเที่ยวครับปรับเพิ่มขึ้นทุกสัญชาติเลย อันนี้น่าสนใจนะครับ ตอนนี้คนที่มาเยอะในไทยคืออินเดียโอ้โหผมไปซาฟารีเวิลด์นี่กลุ้มใจอ่ะอินเดียเหมาหมดนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับกลัวมากเลยนะครับยุโรปที่ไม่ใช่รัสเซียก็มาเป็นระดับแสนคนนะครับ แต่ถ้าเราย้อนไปดูนะฮะจีนทุกวันนี้มาแค่ 20,000 คน ถ้าในอดีตนะฮะจีนมาปีหนึ่งนะฮะ11 ล้านนะครับก็แปลว่าเดือนหนึ่งตกล้านคนเนี่ยทุกวันนี้มาแค่ 20,000 เราลองนึกภาพแล้วกัน ถ้าจีนเขาเลิกผ่อนคลาย zero COVID แล้วเริ่มจริงจังเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหการท่องเที่ยวไทย น่าจะกระฉูดทะลุประหลอดนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต่อให้หุ้นท่องเที่ยวหุ้นโรงแรมมันจะขึ้นมาเยอะระดับหนึ่งหุ้นสนามบินเก็บไปเถอะเพราะในอนาคตอะเวลามันกลับมามันกลับมาแรงกว่านี้นะครับก็ตอนนี้เป็นผมผมก็เก็บไปอะแม้ว่ามันจะเริ่มตอบรับกับเรื่อง reopen ไปเยอะนะแต่ว่าหุ้นโรงแรมก็ยังไม่ได้ตอบรับเยอะอะไรนะครับก็เก็บไปเพื่อ long term ในระยะยาวนะครับ นะครับ เห็นภาพนะฮะจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ ถัดมานะครับเกิดอะไรขึ้นอีกครับพวก private consumption ครับ สัญญาณที่ดีก็คืออะไร คือจริงๆแล้วอ่ะภาพรวมของ private consumption PCI เนี่ยมันหดตัวนิดหน่อย นะครับตัวที่หดตัวก็จะเป็นพวกสินค้าคงทนพวก durable index มันหดตัว นะครับแต่พวก service index ดีขึ้นอ่ะก็ตามการท่องเที่ยวใช่ไหมนะครับพวกnon durable นะฮะพวกไม่คงทนพวกอาหารอะไรแห้งเนี้ยอันนี้ไม่เป็นไร พวก semi durable พวกเสื้อผ้านะครับพวกของใช้สอยต่างๆอ่ะก็ขยายตัวนิดหน่อย คือถ้าเห็นอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เครื่องจักรเศรษฐกิจอ่ะ มันเริ่มดีขึ้นมาในหลายๆตัวภาคการอุตสาหกรรมมันดีขึ้นภาคการลงทุนนะฮะก็เริ่มขยายตัวเดี๋ยวเราจะไปดูตัวขยายตัวภาพการลงทุนนะแต่ว่าที่ยังไม่ได้มาดีอ่ะมันคือ consumption โดยเฉพาะเป็น durable คือพวกสินค้าคงทน แบบเนี้ยเราต้องมาเดาใจรัฐบาลครับว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเรามาเห็นตัวเลขแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจ คุณจะกระตุ้นได้ที่ตรงไหน Export Import คุณไปกระตุ้นไม่ได้ เพราะอะไรไหมครับ เพราะมันเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโลกใช่ป่ะ อ่ะเรื่องของรายจ่ายของรัฐบาลลงทุนของภาครัฐรัฐบาลทำอยู่แล้ว ใช่ไหมครับอ่ะลงทุนเอกชนตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาอ่ะก็สนับสนุน BOI อะไรกันต่อไปใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยอะไรที่ยังเป็นความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจไทยก็คือเรื่องเงินเฟ้อ นะครับเงินเฟ้อจะเป็นตัวชี้ตายชี้เป็นชี้ตายเรานะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยที่มันสูงขึ้นมา 7.6% เนี่ยนะครับมันชัดเจนในตัวมันเองแล้วว่ามันมาจากหลักๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็มาจากตัว core inflation inflation ที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมาจากอะไรครับพวกประเภทพวกอะไรครับ อาหารและเครื่องดื่มพวกธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มที่มันขึ้นราคาไปแล้วมันไม่มีลงอ่ะ เคลียร์ไหมครับ Food and Beverage มันมาแรงมากถ้าเป็นแบบนี้ของพวกนี้มันขึ้นแล้วไม่มีลงแต่ว่าเงินเฟ้อมันฝังรากลึกนะครับดังนั้นถ้าราคาพลังงานกลับไปปรับเพิ่มขึ้นอีกเมื่อไหร่ นะครับ เศรษฐกิจไทยก็จะมีปัญหาทันทีเพราะว่าจุดสลบของเราอยู่ที่เงินเฟ้อยังสูงอยู่นะครับแต่ก็เชื่อว่าการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนสิงหาคมนี้นะครับก็น่าจะแผ่วลงแหละ พอแผ่วลงเราก็จะสบายใจกับแบงก์ชาติใช่ปะพอไปสบายใจกับแบงก์ชาติเขาไม่ค่อยอยากจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วเขาก็อาจจะส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปประชุมกนง.เดือนนี้วันที่10เดือนนี้ก็อาจจะขึ้นแค่ 0.25% ส่งสัญญาณการขึ้นต่อเนื่องถ้าขึ้นเบาๆแบบนี้มันก็ยังดีกับใครอีกก็ดีกับพวก consumer finance นั่นแหละ ก็ดีกับพวก KTC สวัสดิ์ MTC อยู่ดีนะฮะคือสถานการณ์ตอนนี้เป็นใจกับพวก consumer finance มากนะครับทีนี้แล้วถามว่าถัดว่าบอกว่าเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดีของตลาดหุ้นไทย แล้ว มันจะมีโอกาสกลับไปลงอีกไหมก็ดูที่รูปนี้นะครับ MACD มันตัด signal line ลงไปแล้วนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัดลงไปเนี่ยประวัติศาสตร์ของมันก็คือมันไม่เคยพลิกกลับขึ้นมาเป็นบวกได้เร็วนะฮะก็คือตัดแล้วตัดเลย ตัดแล้วลากยาวนะฮะเห็นไหมฮะตัดแล้วตัดเลยนะฮะตัดแล้วก็จะไปตัดค่าศูนย์ตัดแล้วก็จะไปตัดค่าศูนย์นะครับแล้วตลาดก็จะแย่ไปหลายเดือนติดนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่านี่แค่เพิ่งเริ่มเอง นี่แค่เพิ่งเริ่มตัดเองนะฮะ ถ้าดูในแง่ของเทคนิคแล้วมันเป็นแค่การ rebound เพื่อเตรียมเน่าต่อนะฮะ อย่างไรก็ตาม มันมีโอกาสที่ EMCD นี้มันจะตัด signal line ขึ้นไหมมีนะฮะไปคำนวณมาให้เสร็จสรรพเลยครับ มีอยู่แค่กรณีเดียวนะครับก็คือ SET Index เดือนนี้ต้องกลับขึ้นไปถึง1654นะครับมันถึงจะกลับขึ้นไปเป็นบวกให้เรานะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังยากอยู่ไง ตลาดมันก็น่าจะยังแย่ๆอยู่ต่อไปนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสในการที่เราจะเก็บหุ้นได้ นะครับเพื่อเก็งกับเดือนสิงหาคมซึ่งผมบอกแล้วมันจะเป็นเดือนที่เราชิลมากไม่ได้เพิ่งมาบอกด้วยบอกมานานแล้วนะครับเราจะเก็บอะไรได้บ้างนะครับก็แก๊งการเงินครับสวัสดิ์ MTC ถ้าย่อลงมาคือเก็บนะครับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มันขึ้นไปก็รอย่อหน่อยผมบอกแล้วให้เก็บ KCE เห็นบ้าจำได้ไหม ก็ ประมาณนั้นนะครับ